ฟับ อืมไป
เนี่ยก่อนหน้านี้
ไหน
นู่นแล้วเนี่ย
ที่เจอไอ้ทอมเป็ดน่ะเหรอ
ใช่
อืม
แต่ก่อนเราเจอฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
พี่ไปดูมาแล้วแล้วพี่ก็เจอพี่เจอตรงนี้พี่เอาตะกร้าวาง
ว้าวยังเหลือยังเหลืออยู่เลย
ไม่รอยมันตายกบมันไม่พี่คิดว่าไม่มีคนมาตัวเห็นปะรอยมันตาย
อืม อืมอืม
แต่พี่ก็ก็เนี่ยมันเจอห่างๆกันแล้วพี่ก็ไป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 นู่นถุงพี่อยู่นู่น
อืม อู้ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยถึงห่างๆกันนะอยู่ใต้ใบไม้นั่นน่ะ
ใช่ มันมันไม่ได้แบบ บานจน
อืม
หล่น
อืมมันยังมีอยู่เลยนั่นน่ะ
เอาตัวสังหารซะ
นั่นน่ะ สองสามดอกน่ะเอาเลย
โอ้ยเอาเลยเลยถุงอยู่นู่นน่ะ
เล็ก อืม มีดก็มี
ตัวตัวตัดสิตัวตัวจะถ่าย
ถ่าย
อ่ะจะถ่ายไป
ว้ายพี่นางทอมเป็ดเดลาหมอกเห็ดแตรแห่งความตายเอาเอาแบบว่าซื้อตามไอ้นี่เด้อตามภาษาของเขา
เห็นไหมล่ะเนี่ยมันตายหมดแล้วเนี่ยตัวดูสิ
อืม
เนี่ยตัวดูตัวใช่ป่ะมันตายใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม
ทำไมไม่มากันอ่ะไปทำอะไรกัน
เขาแก่ อืม แก่แล้ว
พากันไปหนีน้ำท่วมป่าอยู่ได้
เนี่ย เวลาจับออกนี่เปื่อยคามือเลยเนาะ
จริงมันฝนมันตกขนาดนี้
อืม อืม
ฝนมันตกขนาดนี้
ไป อืม
เนี่ยเราดูสิ มันก็เห็นตอมันอยู่มันตู้
อืม เพิ่นได้สิเห็นเต็มถุงแล้วพี่น้องขนาดเพิ่นบ่ค่อยตั้งใจเก็บปานใด สัมพ่อฝรั่ง คนฝรั่งอ่ะชอบเข้าป่านี้
เหรอ
อืมมาทีไรไม่เห็นคนไทยนะเห็นแต่คนฝรั่ง
เฮ้ยมันก็เล็กนิดเดียวตัวดูสิมันน่ามา
อืม โอ้ก็เห็นเห็ดรักแกด้วย อืมบ้านเราเรียกว่าเห็ดรักรักมึง
เห็นรักแก
รักแก
ชื่อดีอ่ะ
สวยนะชื่อเขาอ่ะรักแก ชื่อไอไอเห็ดนี่ไงเห็ดไอ อะไรอ่ะ เห็ดเอ่อเห็ดรักแกก็คือเห็ดสีม่วงอ่ะ
อ๋อ
เห็ดเห็ดที่มันเป็นอ่ะบานๆเล็กๆสีม่วงคล้ายทองเอ่อชองเทนอ่ะ
อ่า
อืม
มีทั่วไปนี่ที่เห็น
มีทั่วไปเขาเรียกว่ารักแก
หมดหรือยังวะเนี่ย
อืม
หมดตอนตัวมานี่แหละ
นี่นะข้างหน้านี่ อืม
แบบหาแบบ คานไปเรื่อยๆเรื่อย
น่ะพี่มาเอาข้างหน้าให้หน่อยสิ
ๆได้
นั่นน่ะ
เอาอะไรเอาเห็ดรักแกเหรอ
น่ะไม่ เห็ดทอมเป็ด
กบ
อืมโอ้โห
เยอะอยู่นะ
เยอะสินั่นน่ะข้างหน้าก็ใช่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปทางนู้นก่อน ที่ว่าตะโกนเรียกกันแล้วตัวอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ยตายตาย อืมเบิ่งมาเพิ่นได้เห็ดละเพิ่นบ่เอิ้นข่อยพี่น้องให้ปล่อยให้ข่อยเป็นงมเศร้าๆเอาอยู่ผู้เดียว ว่าแม่นข่อยสูนหรอบ่ เห็ดเนียน นี่นี่ เห็นบ้านพี่น้อง ไป เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเห็ด
แล้วเห็นอะไรไม่รู้น่ะลาบะ
ไอช่องช่องเทนของเราไงหัวหยิก
ใช่
น้องหยิก
น้องหยิก
อืม
พี่ว่าเขาไม่ตายอ่ะเหมือนเขาจะเกิดอีกถูกไหม
เออผมก็คิดว่าเออนะพูดไม่เพราะด้วยนะเออด้วยนะ
ไม่เป็นไรอนุญาต
พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะเออ
อนุญาต เจอเจอกันจนแบบเลย limit นั้นใช่ไหมเออ
เออ เขาไม่ตายเออมันไม่ตายเล็กกว่านะ นี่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 ทางนี้ก็มีเนี่ยยาย
เฮ้ยอันนั้นสวยสวย
นี่เห็นมาเนี่ยข่อยข่อยนั่ง
มันมีดอกนิดเดียวอ่ะ
ข่อยนั่งเฝ้าเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้องอืม
ขอบใจนะ
อืม เออ
เออ
นี่ข่อยนั่งเฝ้าเฮ็ด
อย่างนี้ใช่ไหม
อืมข่อยก็นั่งอีหลีเด้อพี่น้องนั่งเอ็ดเป็ดใส่พื้นเลย
นี่อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่นสิพาข่อยไปให้รางวัล ให้รางวัลโดยพาไปหาเห็ดที่ข่อยอยากจะเจอเป็นฝูงๆ เจ้าข้าแต่ไว้ไว้เนี่ย
เอาได้ไหมเนี่ย
อันบ่แม่นคนเอาของเฮาหรอบ่ใหญ่
บอเมื่อวานมาดู มาดูก่อนกลับบ้าน ย้อนคนหลายหลาย
ย้อนคนหลายว่าซะ
มีเทคนิคนะ
เออ
เขาก็ไม่จอดจักรยานฝั่งที่เราไปดูนะ
เออ
เราต้องจอดอีกฝั่งนึง
<laughs> เอาสิ พี่จะลามไปเอานั้นไหมล่ะน่ะ
เอาสิอันนี้เล็กไป
น่ะ
ไม่เอาได้ยังไงเขารอเราอยู่
น้องหยิกน้องหยอง
ไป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 จะพาเข้าปารีส
<laughs> โอ้ยนี่นี่ได้อพี่น้องเฮ็ดลักแก่ เดี๋ยวเด้อ <laughs> เห็ดลักแก่สีม่วง
ตายแล้ว กางเกงขาดวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยข่อยเอาในข่อยเอาน้ำเพิ่นน้ำดอกหนึ่ง
มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวใช่ไหม
อืม ใช่
เอาเลยเอาเลย ตามไปตามไป
ตำบายตำบายเสริมแซ่บพี่น้อง
ว้าย โอ้ตายบ่แม่นขึ้นในคลองบอกกบ กบลงไปเอาด้วยในคลอง
บ่ข่อยเขาจะขามมา
ไป
ข่อยเขาจะขามมาเอ้ยเอ้ย คุณน่ะจักรยานข่อยจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณน่ะ อืมจะหมุนมันล่ะ อืมกล้องข่อยอยากหมุน บ่ได้ฮอดเอาสายสาดมา
ตัวไม่กลัวคนใน ตัวไม่กลัวคนในกล้องเขาจะอ้วกมั้งเหรอ
<laughs> กล้องหมุนเอง
ไม่ได้เอาสายชาร์จอะไรมา
เออ ไม่ได้เอาสายชาร์จไอ้กล้องนี้มาเพราะว่ากะว่าเออใช้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยอืม
หัวแบบไหนอะ
ฮะ หัว
แต่แป๊บมีของพี่นะ
หัวหัวแบนแบน
โอ้ยค่ะ
หัวแบนแบน
หัวเหมือนเออ
หัวแบนแบนมีรู
ต้องหัวเหมือนไฟ
เหมือนเหมือนไฟ
ไฟที่เราซื้อมา
ใช่
ไอ้พี่เอามา
เอาเหรอเฮ้ยก็มาเสือกดีทับพี่นางข่อยนะ แล้วข่อยย่างหาหันให้เพิ่นเก็บข่อยผู้หา
เดี๋ยวเราให้น้องหาอะไรแถวนี้
ว้าย ย่างมืออีกจักหน่อยกัน ว้ายเด้ขาลายหมวกแดง ขาลายหมวกแดง งามบ่ ข้างๆกันก็มีลักแก้
เมื่อวานที่ได้ไมตะเกียบดอกใหญ่ใหญ่นะกบ
ว้าย
ส่วนอีกสองดอกนะ
เออ
ดอกเท่าเด็กมืออะ มือเด็กมือมือ
เด็กมือ เออ เออเออ เล็กเออ ไอ้นั่นน่ะ ถังที่เล็กให้เขาอ่ะสีดำๆอ่ะ มันล้นออกมาเลยนะ ไอ้ไมตะเกะ เขาอ่ะเขาไปเก็บไมเขาผ่านไมตะเกะมาเมื่อกี้ไง เอาไมตะเกะเข้า เก็บใส่ในถัง ทะลุทะลวงเลยเล็กมันล้น ฮะ เออเอาซ่อนเอาไว้ <laughs> คอยเอาไม้ตะเกะไปเสี่ยงไว้ เพราะว่ามันเอามาไม่ได้มันหนัก ตรงนี้ไม่มีเล็ก ปะ โอ้ยพอดอกเดียวสิพาเขาย่างอ้อมป่าอยู่พี่น้อง หาเซฟพะนะ เซฟเหนียวขึ้นเฮ็ดผึ่งฝรั่งนะพี่น้องเฮ็ดผึ่งหวาน สิมีหยังให้หาอีกเนาะป่านี่เนาะ อืม